สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงตะวันฉายนะครับนักข่าวก็ได้ถามตะวันฉายนะครับว่ามุมมองของตะวันฉายนะครับระหว่างคู่ของนาบิลอานานและซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับตะวันฉายมองยังไงนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับซึ่งทั้งนาบิลและซุปเปอร์เล็กนะครับก็จะชกร่วมรายการเดียวกับตะวันฉายด้วยนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยตะวันฉายนะครับก็ได้ตอบสื่อนะครับบอกว่าคู่นี้นี่โคตรมันเลยนะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับสำหรับผมนะครับรู้จักทั้งคู่นะครับทั้งนาบิลและซุปเปอร์เล็กนะครับก็เรียกได้ว่ารู้จักและสนิทสนมทั้งคู่นะครับและตะวันฉายนะครับก็บอกอีกนะครับว่าผมมองว่านะครับไม่เหมือนไฟแรกที่นาบิลเจอกับซุปเปอร์เล็กอย่างแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้นี่นาบิลใหญ่มากและก็แข็งแรงนะครับไม่ได้สูงง้องแง้งอย่างเดียวนะครับนาบิลสูงแล้วยังเป็นมวยด้วยนะครับนาบิลนี่เรียกได้ว่าตอนนี้นี่ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับอาวุธก็คมนะครับส่วนพี่ซุปเปอร์เล็กนะครับตะวันฉายก็บอกนะครับว่าก็มีความเก๋าในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับผมนะครับคู่นี้นี่ผมก็ยังฟันธงใครไม่ได้นะครับแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งนาบิลและซุปเปอร์เล็กนะครับก็ให้ทั้งคู่สู้กันอย่างเต็มที่นะครับผลจะแพ้หรือชนะนี่ยังไงยังไงนะครับเข็มขัดแชมป์ก็อยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับและตะวันฉายนะครับก็ได้ตอบสื่ออีกนะครับหลังจากสื่อถามว่านะครับคิดว่าคู่นี้นะครับเกมจะครบห้ายกไหมนะครับทางด้านตะวันฉายเองนะครับก็บอกนะครับว่าส่วนตัวผมนะครับมองว่าคู่นี้น่าจะครบห้ายกอยู่นะครับแต่ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าอาวุธนี่หนักแรงทั้งซุปเปอร์เล็กและนาบิลนะครับถ้าถามว่าจุดเด่นของนาบิลนี่คืออะไรนะครับตะวันฉายก็บอกว่านอกจากจะส่วนสูงและความยาวช่วงแขนช่วงขาแล้วนะครับที่นาบิลได้เปรียบซุปเปอร์เล็กนะครับและก็มีความเป็นมวยด้วยนะครับอาวุธไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกนี่ถือว่าหนักแรงไว้ใจได้เลยนะครับส่วนจุดเด่นของซุปเปอร์เล็กนะครับก็เป็นมวยที่เก๋าเกมประสบการณ์สูงนะครับที่สำคัญนี่แก้ทางมวยเก่งมากๆนะครับถ้าจะให้วิเคราะห์ว่าใครจะชนะนะครับตะวันฉายก็บอกนะครับว่าคู่นี้ผมมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับพอมีโอกาสที่เรียกได้ว่าจะเช็คบิลกันได้ทั้งคู่นะครับเพราะต่างคนก็ต่างไม่ยอมกันได้ง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับแต่ไฟนี้นะครับก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับสำหรับซุปเปอร์เล็กนะครับเพราะนาบิลนี่ไฟนี้นะครับต่างจากไฟแรกที่เจอกับซุปเปอร์เล็กนะครับตะวันฉายนะครับก็บ่อยนะครับว่าไฟนี้น่าจะต่างมากๆนะครับกว่าไฟที่แล้วอย่างแน่นอนนะครับเพราะไฟนี้นี่คิดว่าซุปเปอร์เล็กนี่น่าจะเหนื่อยแน่นอนนะครับถ้าหากประมาทนาบิลนะครับเพราะนาบิลนี่ถามว่าในตอนนี้นะครับเขาเก่งขึ้นเยอะไหมนะครับตะวันฉายก็บอกนะครับว่านาบิลเก่งขึ้นเยอะและก็เก่งเร็วมากนะครับที่สำคัญนะครับพัฒนาการของเขานี่ถือว่าโอ้โหสุดๆนะครับถือว่ามายืนจุดจุดนี้ได้ ใช้เวลาอันรวดเร็วเลยนะครับฉะนั้นนะครับซุปเปอร์เล็กจะประมาทไม่ได้นะครับก็ถือว่าไฟนี้นี่เป็นอีกหนึ่งไฟนะครับที่น่าดูมากๆนะครับระหว่างนาบิลและซุปเปอร์เล็กนะครับทางด้านตะวันฉายเองนะครับก็ยังไม่ได้วิเคราะห์ให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับก็มองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับมีโอกาสที่จะชนะและมีโอกาสที่จะแพ้ได้ทั้งคู่นะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับแล้วแฟนมวยล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมวยคู่นี้ยังไงนะครับระหว่างนาบิลและซุปเปอร์เล็กนะครับแฟนมวยคิดว่าความสูงความยาวของนาบิลนะครับจะสามารถชนะซุปเปอร์เล็กได้หรือไม่นะครับและความเก๋าเกมประสบการณ์สูงของซุปเปอร์เล็กนะครับจะเอาตัวรอดจากความสูงของนาบิลได้หรือไม่อันนี้ก็แฟนมวยก็อย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับก็หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับผมครับอย่าลืมนะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการศึกวันหนึ่งเจ็ดสองนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับคู่เอกวันนั้นก็จะเป็นรถถังกับทาเครุนะครับแล้วก็มีซุปเปอร์เล็กนะครับเจอกับนาบิลตะวันฉายก็ชกในรายการนี้ด้วยนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่แห่งปีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับศึกวันหนึ่งเจ็ดสอง